เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปเออเออนั่นมันบังติดอะไรอ๋อติดนี่แอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปยิงกับเขาทำไมเนี่ยนะตอนนี้ครับทางฝั่งทีม CazTooN FC เนี่ยอยู่ในฝั่งทีมแดงครับส่วนทีมเงินเนี่ยเป็นทางด้านของทีมแอนวันฮะหรือว่า แอนหนึ่งจะให้เรียกแอนอะไรอะ แอนวันใช่ไหมบายนะวีฮะอยู่ฝั่งทีมน้ำเงินครับก็แผนที่ที่ใช้ครับในวันนี้ฮะเป็นทางด้านของแผนที่ที่ล่าแม่น้ำนายครับนะวันนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เฟิร์สบัตเนี่ยจะเป็นการแข่งขันในรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายนะส่วนด้านของเซิร์ฟเวอร์ Double Kill เนี่ยจะเป็นเพย์ออฟของรอบเพื่อเข้ารอบ สามสิบสอง ทีมนะเดี๋ยวต้องมาดูกันแล้วตอนนี้ครับเนี่ยฮะฝั่งทีมน้ำเงินครับนั่นคือทีม Navii นั่นเองนาวีฝั่งทีมไหนทีมเงินนะเออแล้วตอนนี้ตายไปหนึ่งครับเป็นทางด้านของทีมแอนวันตายไปหนึ่งแล้วฮะแล้วตอนนี้บุก บุกขึ้นมากันครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของทีมแอนวันฮะที่เก็บไปได้ก่อนฮะเมื่อกี้เราลืมเปิดซีนเปิดแป๊บนึงเปิดไม่ทันละไม่เป็นไร <laughs> เราตื่นเต้นเราตื่นเต้นไม่ถ่ายทอดสด Xshot นานนะสวัสดีทุกคนด้วยนะแชร์ก็ได้ขอบคุณมากฮะคุณธนัทขอบคุณฮะขอบคุณครับกราบขอบพระคุณจริงๆพี่ตูนครับกดตับของดียศจะได้ขึ้นไม่เอาเราอยากได้แค่นี้ เราเอาแค่นี้พอฮะนะครับทางด้านของทีมแอนวันฮะเก็บไปก่อนผมบอกก่อนว่า CazTooN FC เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อเมื่อคราวที่แล้วนี่เขาใช้ทีมอะไรนะทีมโนเนียใช่ไหมหรือว่าอะไรสักอย่าง by NoirNear ที่คว้าแชมป์มาได้ฮะคราวนี้เขาขอเปลี่ยนชื่อครับเนื่องจากเนี่ย เป็นแฟนคลับของเราแต่เราไม่ได้เข้าข้างนะ ใช้ชื่อเราก็จริงเราไม่เข้าข้าง ไม่เข้าข้างเลยแต่ว่าใช้ชื่อเรานั้นหน้าตาดีทั้งทีม <laughs> เออก็สวัสดีด้วยครับทุกคนนะทักทายกันได้ฮะเออ ไม่อะ ไปดูที่วินเนอร์ครับอย่ามา tgpl เลยเดี๋ยวอดอ๋อ <laughs> อย่าไล่เขาไปสิมานี่มานี่มาดูที่ผมดูหน้าผมบ้างนะอุตส่าห์ทำสตงสตูใหม่แสงไฟนี่มันตุมตามตุมตามเนี่ยให้ดูหล่อบ้างไอ้นี่แสงนี่ก็แดงดังไอแรงซะเหลือเกินแสบตาไปหมดแล้วแล้วตอนนี้ครับทางด้านของทีมแอนวันท่านเหลือแค่สี่คนครับแล้วเหลือสี่คนเท่าครับแล้วบอลเลยแล้วบอลคิวเกอร์คิวด้วยครับโอ้สุดยอดจริงฮะทางด้านของอะไรเนี่ย เอก้ายักษ์นะโอ้โหชื่อแกจะแปลกไปไหนฮะเอก้ายักษ์ครับแล้วตอนนี้สาดกระสุนกันเข้ามาสาดกันเข้ามาแล้วก็ตายไป double kill ของหน้าของอินเทอร์เน็ตเอ็กซ์เพลเลอร์ครับแล้วก็เก็บกันได้รัวๆแล้วครับตอนนี้เหลือแค่คนเดียวเหลือลีลีรีเพรีเพคนเดียวรีเพหรือรีเลเนี่ยรีเลคนเดียวแล้วก็ตายครับเป็นทางด้านของทีม CazTooN FC ครับเก็บ win ไล่ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง win ฮะสวัสดีครับคุณโอมนะสวัสดีทุกคนด้วยฮะก็ใครที่อยากจะได้ item code ครับก็รอพี่แหนมหน่อยฮะพี่แหนมเขาแจกอยู่นะฮะก็อยากจะบอกว่าพี่แหนมนี่ใจดีซะเหลือเกินครับ เดี๋ยวก่อนแข่ง อ่าแชร์ที่ของเราบ้างคนอื่นเขาแชร์กันหมดแล้วเราไม่แชร์เลยเออเราก็แชร์ของเราบ้างดีกว่าแล้วตอนนี้ครับเนี่ยฮะ ตอนนี้ครับสกอร์เสมอที่หนึ่งต่อหนึ่งครับตอนนี้เปิดให้ทายผลแล้วใครที่อยากทายผลเชียร์ทีมไหนมันได้แต้มด้วยนะการทายผลแต้มเนี่ยเอาไปร่วมกิจกรรมต่างๆของ tgpl นะครับไม่ว่าจะเป็นการ จัดอะไรอะ แลกของรางวัลนะรวมถึงไอเทมต่างๆครับของเกมต่างๆด้วย แล้วก็ที่สำคัญครับ gaming gear นะใครที่อยากจะได้ครับเราจะมีกิจกรรมตลอดรวมถึง Play with You ฮะอย่างเช่นเล่นกับทีมดังๆทีมงานต่างๆเนี่ยก็เอาแต้มพวกนี้ไปเล่นครับซึ่งแต้มเนี่ยเราก็แจกกันด้วยการทายผลนี่แหละครับง่ายมากนะสวัสดีครับน้องบอลอาร์เซนอลน้อยพยักนะโอ้โหชื่อแกยาวมากครับแล้วจังหวะนี้ครับหนึ่งชม้อยครับไปเก็บได้ครับนี่ก็เดินเออเท่เหลือเกินนะท่าเต้นเขาเนี่ย <laughs> เออ ตอนนี้ครับตายไปหนึ่งคนครับทางฝั่งของทีม and one ฮะแล้วตอนนี้ยิงยิงมายิงมาโอ้โหกลัวเปลืองลูกเหรอ <laughs> ใช้เปลี่ยนปืนยิงด้วยฮะกลัวเปลืองลูกนะเออ สวัสดีทุกคนด้วยครับขอต้อนรับเข้าสู่การสดครับวันนี้เนี่ยมีการช่องทางดูสามช่องทางครับถ้าใครที่อยากดูว่าช่องทางลิงก์ไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยสามารถไปดูที่แฟนเพจ tgpl Channel ที่สองของเรานะใครที่ดูทวิตทีวีอยู่มันปรับความชัดได้อยากดูชัดๆอยากดูแบบชัดเจนสามารถดูทวิตทีวีครับแต่ว่าต้องเน็ตเร็วเน็ตแรงกันสักหน่อยฮะเพราะว่ามันเป็นเน็ตที่สามารถไปดูที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะฉะนั้นเน็ตต้องแรงหน่อยแต่ว่าถ้าใครเน็ตแบบปกติเน็ตธรรมดาก็ดีที่ช่องทาง tgpl สอง เซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับหรือว่าช่องทางหลักของ tgpl ของเรานะแต่ก่อนเป็นช่องทางสำรองครับตอนนี้เราอัปเกรดให้เป็นช่องทางหลักเลย <laughs> สามารถดูได้แต่ว่าปรับความชัดไม่ได้ความชัดเนี่ยมันพอดีพอดีนะมันปรับความชัดไม่ได้แต่ว่าจังหวะนี้ครับบวกกันเข้าไปแล้วก็เหลือกันสองต่อสามแล้วตอนนี้สายอยู่รีเลย์รีเลย์โดนปาระเบิดแรงด้านของลาเชสครับเก็บไปได้แล้วเหลือแค่คนเดียวทงอะไรเนี่ยทองใบทองใบอยู่คนเดียวแล้วเลือดเหลือน้อยเหลือเกินแล้วทางด้านของพาปูตองใช่ไหมชื่ออะไรเนี่ย เราอ่านชื่อเขาปวดหัวมากเลย นี่ถ้าเป็น CazTooN FC ตัวจริงครับว่าแหละครับ เปลี่ยนชื่อเถอะอ่านยากเหลือเกิน ปวดหัว <laughs> เออเป็นคาเป็น เอฟ ซี อะไรเนี่ยไม่รู้จักว่า คนภาคเนี่ยเขาอ่านภาษาอังกฤษได้เข้มแข็งมากนะแล้วตั้งชื่อภาษาอังกฤษให้เราปวดหัวนี่ฮะก็ไรนาเรื่องสองคนครับตอนนี้สกอร์ สองหนึ่ง นะไรนาฝั่งทีมเงินครับเป็นทางด้านของทีม and one ฮะ and one มีไนท์แมร์ครับมีทองใบครับมีเอก อะไรเนี่ยเอกายากินะฮะแล้วก็น้อง อะไรเนี่ยหนุ่ม หนุ่มชาเหรอ หนุ่มชาใช่ไหมแล้วก็รีเลย์ครับส่วนด้านของทีม CazTooN FC ครับมีพระบุตองเหรอ แล้วก็วานิดาครับมีเดชเพลเลอร์มีลาเชสแล้วก็น้องเออมีก็มีหนึ่งชนะชมอยครับผมขออภัยอ่านมั่วซะเหลือเกินครับแล้วตอนนี้ครับไปวางระเบิดเร็วเหลือเกินครับ CazTooN FC แล้วก็ยิงกันต่อแล้วสาดกระสุนเข้าไปแล้วแกก็ยิงแล้วก็ตายเหลือสามคนตอนนี้ทางด้านของทีมแอดวันเหลือสามคนแล้วโดนไม้กระสุนเขายิงไปอีกแล้วก็หมดเกลี้ยงเป็นทางด้านของทีม CazTooN FC ครับเก็บ win เพิ่มได้เป็นสามต่อหนึ่ง win แล้วสุดยอดจริงครับทีมนี้ฮะทีมนี้จริงเนี่ยเป็นแชมป์เมื่อ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยครับประจำเดือนพฤษภาคมเมื่อคราวที่แล้วด้วยแหละฮะสวัสดีครับคุณบัญชาแก้วกรฮะ เรียกน้องโอมไม่เป็นไรครับเราเรียกคุณดีกว่าเราเป็นคนพูดเพราะฮะ <laughs> เออนะสวัสดีทุกคนด้วยครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่การทดสอบการแข่งขัน Xshot Online Competition ครับใครที่ซิปมาในเกม ก็อยากทักทายด้วยแต่ว่าทักทายกันอย่างนี้เนี่ยมาทักทายกันที่ช่องแชทดีกว่านะเรามาพูดคุยในช่องแชทแล้วตอนนี้วางระเบิดเร็วเหลือเกินครับ CazTooN FC โหดร้ายและทารุณมากฮะแชมป์เก่าเมื่อรายการที่แล้วครับขอมาจัดหนักหน่อยฮะแล้วตอนนี้รีเลย์เหลือแค่คนเดียวหนึ่งคนและยังจิ้มพื้นอยู่จิ้มเข้าไปตอนนี้เนี่ยฮะสถานการณ์ครับหนึ่งต่อสี่ครับเจอแบบนี้มันปวดรวดร้าวเหลือเกินฮะจะทำอย่างไรครับแต่ว่าถ้าเก็บได้นี่ต้องบอกว่าเพื่อนกระโดดจูบปากแน่นอนเพราะจะหล่อล่ำเหลือเกินแล้วระเบิดไปวางแล้วเวลาแก้ยี่สิบกว่าวิจะทำอย่างไรครับรีเลย์รีเลย์ขยับเข้ามาสักนิดหน่อยแล้วรีเลย์ก็ขยับใหม่แล้วเหลือเวลาสิบห้าวิรีเลย์จะทำอย่างไรมีปีกก็บินขึ้นไปยิงเลยแต่ว่าถ้าบินขึ้นไปยิงรับรองได้ว่าหากันกระจายนะเก็บใช้โปนแน่นอนก็เลยยิงไม่ได้ก็เดินมากระตึบกระตึบมาเลยเวลาสามวิแล้วก็ต้องบอกว่า bye bye จบเกมไปเป็นทางด้านของทีม CazTooN FC เก็บ win เพิ่มได้เป็นสี่ต่อหนึ่ง win สวัสดีทุกคนฮะ อ๋ออ่านว่าปลั๊กโพทองใช่ไหม ใช่ไหมจริงเหรอ ปลั๊กโพทองเหรอไม่อ่านอย่างนี้เหรอไม่รู้อ่านผิดตามนั้นฮะให้เปลี่ยนชื่อเป็นตามนี้เลยกันครับ CazTooN FC ครับถ้ารักผมชอบผมให้เขาเปลี่ยนชื่อตามที่ผมบอกนี่แหละ <laughs> เออสวัสดีครับเซอร์คุณคุณนิที่ในด้วยฮะทักทายแต่พี่แหนมครับก็พี่แหนมแจก item นี่เรามันไม่รอเราไม่ item แจกนะใจร้ายโป้งตอนแรกว่าจะแจกตอนที่พักแล้วแล้วขึ้นที่หน้าจอให้ไม่ขึ้นและงอนเออมีงอนด้วย <laughs> เออ ก็ตอนนี้ฮะสวัสดีทุกคนด้วยครับที่เข้ามานะขอต้อนรับเข้าสู่ tgpl ช่องที่สองนะใครที่ว่างๆอยู่ไปแชร์ที่หน้าแฟนเพจเราหน่อยเพื่อนๆจะได้รู้ครับว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มการไลฟ์สดแล้วนะเพราะว่าหลังจากห่างหายกับการไลฟ์สด Xshot ออนไลน์ไปประมาณสองเกือบสองสัปดาห์นะนะอาทิตย์ครึ่งได้ครับนะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าต่อจากนี้จะได้มีการไลฟ์สดยาวๆแล้วเดี๋ยว เราเตรียมพร้อมกับการทายผลแชมป์ครับแชมป์ของรายการนี้นะทั้งเซิร์ฟเวอร์ First Blood และเซิร์ฟเวอร์ Double Kill มีไอเทมแจกด้วยถ้าอยากรู้ถ้าอยากได้ครับติดตามที่แฟนเพจ ที จี ว ที่สองรวมถึงติดตามการถ่ายทอดสดกันไว้เพราะว่าไอเทมแจกสดๆก็มีรวมถึงไอเทมทายผลด้วยฉะนั้นให้อย่าพลาดเลยจริงๆต้องขอบคุณทางด้านวินเนอร์มากครับที่สนับสนุนของรางวัลให้มาแล้วให้สนับสนุนการถ่ายทอดสดกันมันๆแบบนี้ฮะเกมสนุกแบบนี้แล้วตอนนี้ครับยิงกันเข้ามาทางฝั่งของทีมแอนวันครับต้องบุกเข้าไปครับแล้วเหลือกันสามสามแต่ว่าหูนี่ฮะลาเชสอ้อมมาเก็บได้แล้วจังหวะนี้ครับไนท์แมร์ยิงอยู่แล้วก็ตายเป็นลาเชส triple kill หล่อเหลือเกินแล้วก็ส่งผลในตอนนี้ครับทางฝั่งของทีม CazTooN FC By NoirNear ฮะขึ้นนำแล้วครับที่ห้าต่อหนึ่ง win สุดยอดจริงครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องชมลาเชสมากฮะแกอ้อมมาฆ่าได้หล่อเหลือเกินแล้วเดี๋ยวสลับฝั่งกันครับนะถ้าเก็บได้อีกสอง win ครับ CazTooN FC เกมนี้ชนะและผ่านเข้าสู่รอบสามสิบสองทีมทันทีครับเออ สวัสดีครับคุณวะวันชนะฮะสวัสดีด้วยครับเออ สวัสดีทุกคนด้วยฮะ ก็ตอนนี้เนี่ย ทำอะไรเนี่ย ปาบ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  เออ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะที่แชร์ด้วยฮะ น่ารักกันที่สุดเลย อ่ะก็ทักทายครับในช่องแชทอ่านชื่อใครเจอใครก็ทักทายคนนั้นนะต้องขออภัยถ้าทักทายไม่ครบทุกคนนะแต่ว่าเราจะพยายามทักทายให้ครบทุกคนนะอย่าลืมแล้วกันนะใครที่เข้ามาชมในวันนี้ครับพรุ่งนี้วันต่อไปยังมียาวๆครับก็ใครที่ติดเรียนอยู่ก็ไม่เป็นไรครับสามารถดูย้อนหลังได้เรามี rerun แต่ rerun ตอนกลางวันแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกดูช่องทาง YouTube ได้ครับเรามีการเอาเทปทิปข้าวการแข่งขันในช่วงในการแข่งขันต่างๆเนี่ยขึ้นที่ YouTube ด้วยฮะสามารถติดตามได้ search ที่ CompGamerTV ครับ C O M P G A M เอ้ย G A T E T E M E R เอ้ยภาษาอังกฤษมั่วไปแล้วเออนะแล้วก็ทีวีครับสวัสดีคุณลิลลี่วิลาสินีด้วยฮะสวัสดีกับทุกท่านทุกคนฮะนิตินัยโอเคผมอ่านผิดอีกแล้วขอโทษครับสวัสดีครับคุณกุลาเบอร์อ่ะไหนๆก็ไหนๆเลยครับทักทายกันมาขนาดนี้เดี๋ยวแจกกันสักหน่อยครับก็ใครที่แย่งกันได้ก็เอาไปเลยฮะนะ ขึ้นตรงนี้ครับต้องขอบคุณพี่แหนมด้วยเป็นโค้ดอะไรเดี๋ยวก่อน โค้ด เป็นโค้ด World Cup Wave กับ World Cup Ball ฮะ World Cup Wave กับ World Cup Ball ฮะต้องขอบคุณพี่แหนมด้วยครับแอบมาให้เราครับแล้วตอนนี้ฮะย้ายฝั่งกันมาแล้วครับ CazTooN FC By NoirNear อยู่อยู่ฝั่งทีมน้ำเงินครับส่วนทีมแดงเนี่ยเป็นทางด้านของ and one ระหว่างนี้เราก็แจกโค้ดกันไปก่อนเออ บอกก่อนว่าโค้ดเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะนะฮะฉะนั้นเนี่ยใครได้ก็ก็ช่วยบอกเพื่อนด้วยนะ พี่แหนมเขาให้เรามาแจกเราก็แจกเราซื้ออยากได้ก็เนี่ยฮะตามนี้เลย ขึ้นอยู่ข้างบนนี้เลยข้างบนข้างบนข้างบนนี้เออนะ ใครดูไม่ได้ฮะดูไม่ได้จริงๆเหรอก็ดูอยู่นะดูไม่ได้จริงๆเหรอ ถ้าเป็นช่องทางทวิตทีวีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหากันสักเล็กน้อยครับยังไงก็ให้เปลี่ยนมาเป็น tgpl สอง tgpl Server หนึ่ง นะอันนี้น่าจะดูได้ชัดเจนครับยังไงก็เปลี่ยนมาดูได้หรือว่าจะดูช่องทาง YouTube ก็ได้ช่องทางการดูครับสามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ tgpl Channel ที่สองครับไปดูตรงนั้นเลยฮะแล้วเดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ดูว่าจะสามารถดูช่องทางไหนนะจ๊ะเออสวัสดีทุกคนด้วยใครที่ถามหาโค้ดมา ถามหาพี่แหนมเลย แต่ใครอยากดูการของสการมันๆอย่างนี้ครับพูดคุยกันได้ในช่องแชทรวมถึงเปิดหน้าจอดูเลยจ้ะตอนนี้เนี่ยแล้วก็โค้ชต้องขอบคุณพี่แหนมมากที่แจกกันมานะเราก็แจกกันเรื่อยๆอ่ะพี่แหนมเขามีมาให้แจกเราก็แจกฮะเราคนซื่อครับเราไม่รู้ว่าใครได้ใครที่ได้ไปก็แจ้งด้วยละกันนะจ๊ะว่าได้โค้ดไปแล้วฮะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องแบบเข้าไปกดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะเราเป็นห่วงจุ๊บๆ ตอนนี้ครับทางฝั่งของทีม CazTooN FC เนี่ยมาอยู่ในฝั่งทีมน้ำเงินแล้วฮะส่วนทีมแดงเนี่ยอันนี้เป็นให้โค้ดอันใหม่แล้วนะเออเดี๋ยวย้ายที่จะได้ไม่งง ไม่งงนะ ตอนนี้ CazTooN FC ครับนำอยู่ห้าต่อหนึ่ง win ฮะ พวกเขากลับมาอยู่ทีมเงินแล้วครับมาเป็นทีมรับครับต้องมาดูฮะว่าการเป็นทีมรับของเขาถ้าเก็บได้สอง win เนี่ยพวกเขาชนะและผ่านเข้าสู่รอบสามสิบสองทีมโดยทันทีนะพวกเขาเนี่ยเป็นแชมป์เก่ามาก่อนฮะก่อนจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อนี้ครับเพราะว่าเขาไปบอกผมว่าพี่ผมอยากใช้ชื่อที่มากเลยนะผมคิดว่าชื่อพี่เนี่ยมันแปลกเหลือเกินแล้วตอนนี้ครับบวกกันเข้าไปเดนเพอร์เลอร์ยิงตายอยู่แล้วก็ตายครับเป็นด้านของทองใบที่มาเก็บลาเชสได้ด้วยแล้วก็ไนท์แมนมาเก็บอินเนเวเพอร์เลอร์แล้วตอนนี้เหลือแค่สองคนครับ CazTooN FC เหลือสองคนครับแล้วตอนนี้ปาระเบิดเข้าไปวานิดาฮะวานิดามีปีกนะเออ <laughs> วันนี้ถ่ายทอดสดกันสองคู่ครับอีกคู่นึงเนี่ยรอจบการแข่งขันในคู่นี้ก่อนฮะแล้วตอนนี้เก็บไปได้ครับ พาปุตองเหรอแกชื่อพาปุตองไหมฮะนะอ่านชื่อแกตามนี้นะ <laughs> เออ ต้องชื่อนี้แหละนะ <laughs> ชื่อเท่เหลือเกินครับแล้วตอนนี้ครับมายิงอยู่แล้วเจอหน้าแล้วเก็บไปได้ครับทองใบตายไปเหลือแค่คนเดียวหนึ่งต่อสองแล้วกระสุนยิงสาดมาแล้วก็เป็นด้านของหนุ่มช้าเก็บได้แล้ว double kill เลยส่งผลให้เก็บ win ให้ทีมทำได้เป็นไล่มาฮะเป็นสองต่อห้า win ครับเอาละครับไม่ยอมเหมือนกันครับทางด้านของทีม and one By Navii ฮะ นี่ติดละครหรือเปล่าเนี่ยมีนาวีด้วยเดี๋ยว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 หนึ่งทีอ่าหมุนตัวปั๊บ เท่อะ เนี่ยด้านบนด้านบนเออ ทายผลไม่ได้แสดงว่าเข้ามาช้าหลังจากมันปิดครับการทายผลเนี่ยมันจะเปิดแล้วมันมีเวลาปิดปิดเองฮะฉะนั้นเนี่ยมันจะเปิดในช่วงแรกๆกำลังจะเริ่มการแข่งขันนะการแข่งขันการทายผลนะฮะต้องขออภัยสำหรับใครที่มาช้าครับแต่ว่าคู่หน้าฮะยังเปิดให้ทายผลอีกนะฮะว่าระบบเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้สำหรับการทายผลนะจะต้องทายผลภายในเวลาครับ การเอาไว้ครับสำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาทายตอนหลังไงเดี๋ยวแบบรู้ผลแล้วเอ้ยชนะไปแล้วก็ทายเลยอะไรเงี้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีเออ <laughs> นะ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนฮะ ภาพมันหายไปไหนอะ ภาพมันไม่หายฮะ เช็คเช็คดิ ภาพไม่ขึ้นนะฮะภาพไม่ขึ้นลองเปิดดูที่หน้า เว็บใหม่นะตอนนี้ผมเปิดมันก็ยังขึ้นอยู่นะเออมันก็ยังขึ้นอยู่ มันขึ้นอยู่จริงๆนะ มันขึ้นขึ้นนะลองดูที่ tgpl สอง เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งครับใครที่เพราะว่าเห็นวันนี้ฮะได้ข่าวว่า Twitch ที วี เนี่ยมีปัญหาสักเล็กน้อยครับวันนี้ฮะที่เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะเขามีปัญหาอยู่ครับ ภาพอาจจะหลุดและหายบ่อยฮะ ฉะนั้นแนะนำว่า ให้มาดูที่ ช่องทางของ tgpl สอง เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งดีกว่าครับน่าจะ smooth ที่สุดนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งป้าบมา แสงมันไม่เข้าแน่หน้ามันดับ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะอ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยฮะสวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของทีม and one เนี่ยไม่บุกเร็วนะต้องย้ำใช้คำว่าไม่บุกเร็วเลยครับเพราะว่าเนี่ยปล่อยเวลาให้มาเหลือเวลาประมาณนาทีกว่าๆฮะต้องมาดูว่าพวกเขาเนี่ยจะบุกตอนไหนฮะ นะคือทางฝั่งรับเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องลุกเข้าไปครับคือเวลามันหมดเนี่ยพวกเขาก็ชนะอยู่ดีครับแล้วตอนนี้ครับหนึ่งชม้อยไปเก็บได้ฮะหนึ่งชม้อยไปเก็บทางด้านของน้ำชาเอออ่านถูกแล้วน้ำชาแล้วตอนนี้บอกเข้าไปหนึ่งชม้อยเก็บ double kill ได้แล้วตอนนี้ยังสาเข้าไปลาเชสเก็บด้านของลี อะไรเนี่ยของรีเลย์ได้ครับเหลือแค่คนเดียวเลยครับเหลือแค่คนเดียวถ้าพวกเขาเก็บ win นี้ได้อย่างน้อยครับพวกเขาไม่แพ้ในเกมนี้แน่นอนสำหรับ CazTooN FC แล้ววันนี้ดาไปเก็บตรงใบได้ครับก็เป็นว่าครับพวกเขาเก็บแต้มเพิ่มได้ win เพิ่มได้เป็นหกต่อหนึ่ง win ถ้าพวกเขาเก็บอีกหนึ่ง win ได้ครับ CazTooN FC ชนะและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบทันทีเลยครับเออ ปาบตาย ยังไงครับเวลาเข้าหายไปหมายถึงเข้าไปทายผลใช่ไหมแล้วภาพหายอะฮะลองกดกลับมาไม่แน่ใจคือระบบหลังบ้านนี้มันหยุดไงฮะก็เลยไม่รู้จะถามใครต้องขออภัยจริงๆนะฮะต้องขออภัย ลองลองลองดูฮะต้องขออภัยจริงๆไม่เข้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงครับต้องขออภัยฮะ นะตอนนี้ปาระเบิดยัดเข้ามาแล้วบุกกันมาแล้วครับเก็บได้สองตัวรวดเลยครับทางด้านของปาตุพองตายกับทางด้านของอะไรสักอย่างตายอินโนอินเตอร์เอ็กซ์เพลเลอร์ฮะแล้ววนิดากับหนึ่งชะม้อยก็มาเก็บได้เหลือกันสามต่อสองครับเอาละครับตอนนี้คาซูเอฟซีครับได้เปรียบเรื่องผู้เล่นแล้วครับแล้วลาเชสใส่เก็บ double kill ได้ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วครับแล้ว win นี้แล้วพวกเขาเก็บได้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบไปนี้แล้วก็เป็นหนึ่งชะม้อยครับหล่อเหลือเกินครับทำให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยชัยชนะไปค่อนข้างแน่นอนแล้วครับตอนนี้ครับขึ้นนำแล้วที่เจ็ดต่อสอง win ฮะ สุดยอดจริงครับสำหรับทีมนี้ฮะ โหดร้ายมากครับระเบิดตาย เท่เท่ระเบิดตัวเองตายเท่เออ จอดำ จอคือถ้าเป็นทวิตทีวีครับต้องบอกว่าขอรบกวนหน่อยคือถ้าดูแล้วมันดำมาเปลี่ยนมาเป็นช่องที่คือมันจะมีด้านบนเห็นไหมด้านบนที่มันมีทวิตทีวีที่มันเขียนทวิตนะครับและอีกอันนึงที่เขียน tgpl Server หนึ่งให้ดูตรง tgpl Server หนึ่งครับอันนี้ไม่น่าจะหลุดเลยนะเพราะว่าทวิตทีวีเนี่ยปัญหามันมีทางเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ครับมันก็เลยหลุดไปเล็กน้อยครับแล้วตอนนี้ครับเหลือกันสามต่อสามครับเอาแล้วสาดกระสุนเข้าไปด้านซ้ายก็มีแล้วตอนนี้หนึ่งชะม้อยถอยออกมาหนึ่งชะม้อยบอกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งยิงกันเดี๋ยวผมถอยออกมาเติมเลือดก่อนนะ ขอบคุณมากฮะคุณสุพรรษาครับแหม วันนี้เนี่ยทางด้านของทีมดีเบิร์ดไม่แข่งนะคุณสุพรรษาก็เข้ามาชมเรานะต้องกราบขอบพระคุณจริงๆฮะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคุณสุพรรษาคือใครคุณสุพรรษาก็คือหวานใจของหมูยุทธนั่นเองแล้วตอนนี้ครับก็เก็บ win เพิ่มได้ครับ CazTooN FC ขึ้นนำไปอีกครั้งครับเป็นแปดต่อสอง win ฮะนำไปเรื่อยๆครับนำไปเรื่อยๆครับต้องขอบคุณคุณสุวรรณษาด้วยนะใครที่ว่างๆอยู่ครับที่เพื่อนคนไหนบอกจอดำยังไงก็รบกวนเอาลิงก์ของเราเนี่ยวางไปให้เขาดูหน่อยเขาจะได้กดเข้าไปดูได้สะดวกสะดวกครับนะแต่ว่าถ้าเกิด ไม่มีใครวางก็ด้านบนนี่แหละฮะสามารถเลือกตรงทวิตหรือ tgpl เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนั่นแหละฮะตรงนี้ครับด้านบนนี่เลยฮะด้านบนหัวผมเนี่ยมือมันไม่ถึงทะลุไปแล้ว <laughs> เออแล้วตอนนี้ครับหนึ่งชะม้อยมาเก็บทางด้านรีเลย์ได้ครับหรือว่าจะไปดูช่องทาง YouTube ก็ได้ตอนนี้เราเปิดถ่ายทอดสดผ่าน YouTube ด้วยถ้าใครที่อยากจะดูเนี่ยสามารถไปดูได้หรือว่าไปดูที่ลิงก์ตรงที่แฟนเพจ tgpl ชั้นที่สองเราลงเอาไว้ให้ฮะดูตรงไหนก็ตรงนั้นดูได้ก็ดูตรงนั้นตรงไหนเลยฮะ ตรงนั้นตรงไหนตรงไหนตรงนั้นโอ้ปวดหัว <laughs> งงเองพูดเองงงเองนะอ่ะแล้วตอนนี้ครับทางด้านของทีม CazTooN FC ครับเหลืออยู่ห้าคนด้วยครับส่วนทางด้านของ and one By Navii เนี่ยเหลือแค่สี่คนเท่านั้นครับแม่เมื่อกี้ตายไปฮะแล้วสถานการณ์พวกเขาเนี่ยคือพวกเขาแพ้ไปแล้วแต่ว่าเล่นเพื่อสปิริตเท่านั้นครับต้องมาชมครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถเก็บ win เพิ่มได้หรือเปล่าฮะ เกมนี้เงียบเลยครับ <laughs> เออ แล้วเป็นน้องใบครับที่ไปเก็บ Internet Explorer ได้ครับแล้วตอนนี้ฮะวนิดาครับ ราเชตก็จิ้มจึกจึกมา จึกจึกมา แล้วก็เต้นต่อ คือตอนนี้เหลือกันสี่ต่อสี่ครับเหลือกันสี่ต่อสี่คนฮะ แล้วตอนนี้เดินมากระตึบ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  ไม่เจอใคร เงียบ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  ภาพทายผลมันขึ้นมาแป๊บเดียวคืออะไรครับไม่เข้าใจครับว่าภาพทายภาพทายผลฮะคือตอนนี้ทายผลมันปิดไปแล้วนะระบบมันปิดไปเองครับคือกดเข้าไปมันจะไม่มีอะไรอยู่แล้วครับตอนนี้ฮะ นะ คือถ้าทายผลตอนนี้มันไม่ได้แล้วครับแต่ว่าถ้าทายคู่ต่อไปมันได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปลองไปเช็ควิธีหรือลองไปเช็คระบบอีกอย่างอีกทีนึงที่ตอนทายผล ครั้งหนึ่งดีกว่านะนะฮะตอนนี้ระบบทายผลเนี่ยมันปิดไปแล้วนะครับสำหรับคู่นี้แล้วตอนนี้ครับหนึ่งชะม้อยไปเก็บทางด้านธงชัยได้แล้วลาเชสเจอหน้าแล้วเป็นหนึ่งชะม้อยที่เก็บไนท์แมนแต่ว่าลาเชสก็โดนหน้าของเอกยักษ์อะไรเนี่ยเอยาเอกายากิครับเก็บไปครับแล้วก็เอกายกิก็ตายแล้วตอนนี้ครับทางด้านของน้ำชาก็ตายส่งผลให้ตอนนี้ทางด้าน CazTooN FC ครับเก็บ win เพิ่มมาได้เป็นเก้าต่อสอง win เออ ปาบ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  โอ้ยแล้วตอนนี้เครื่องผมมือมันลั่นโอเคกลับมาแล้วฮะ แป๊บขยับอัพอัพ ขอบคุณมากฮะคุณสุพรรษาครับขอบคุณจริงฮะที่ลงลิงก์ให้นะยังไงใครที่ดูแล้วภาพมันหายหรือในที่ที่ภาพมันหายก็ไปดูที่ช่องทางสำรองได้ครับอย่างที่คุณสุพรรษาเขาลงไว้ให้ฮะอันนั้นเลยครับ นะตอนนี้ปาระเบิดกันเข้ามาแล้วก็วิ่งกันมายิงกันแล้วก็ตายครับเป็นวันิดาเก็บ double kill ได้แล้วตอนนี้ก็ยิงอีกครับเป็นหนึ่งชะม้อยที่เก็บไปฮะแล้วก็ยังเหลืออีกแล้วก็ไม่เหลือแล้วครับเข้าไปด้านของ CazTooN FC ครับเอาชนะด้านของทีม and one By Navii ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยสกอร์สิบต่อสอง win ก็ยินดีด้วยกับแฟนๆของทีม CazTooN FC By NoirNear ฮะที่พวกเขาสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ในวันนี้ก็สุดยอดทั้งสองทีมเดี๋ยวเราขอเชียร์ชมกันสักหน่อยฮะ เออ เอาจุ๊บจุ๊บด้วยอาจจะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออ ก็ว่าครับในคู่นี้ฮะก็ผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยครับแล้วก็ชัยชนะเนี่ยตกเป็นของด้านของทีม CazTooN FC ซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะย้ายไปอะไรนะ มีการถามว่าพี่ตูนมีแฟนยัง น้องครับอย่ามาถามคำนี้กับผู้ชายอย่างพี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาไม่เห็นเดี๋ยว ไหนวะไปไหนแล้วเนี่ย เอามันหายไปละไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่ามาถามคำนี้กับพี่ครับ พี่ไม่ขอตอบครับพี่เป็นดารา <laughs>